สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนวลพันธ์ aiyakool อีกเช่นเคย วันนี้นะคะวันที่ 19 เดือนสิงหาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องข้อมูลและการรับข้อมูลนะคะ ข้อมูลและการรับรู้ข้อมูลนะคะ ซึ่งนักเรียนรู้ไหมคะว่าข้อมูลและการรับรู้ของข้อมูลเนี่ยคืออะไร อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนรู้หรือเปล่าว่าความหมายของคำว่าข้อมูลนั้นหมายถึงอะไร บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเคยได้ยินคำว่าข้อมูลแน่เลยนะคะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ความหมายของข้อมูลนั้นคืออะไร ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะได้รู้ถึงความหมายของข้อมูลนะคะ และรู้การรับรู้ของข้อมูลนั้น รับรู้ได้จากทางใดบ้าง อันดับแรกนะคะ ก็มารู้ถึงความหมายถึงข้อมูลกันก่อนเลยนะคะ ที่คุณครูถามไปข้างต้นว่าความหมายของข้อมูลคืออะไรนะคะ ซึ่งความหมายของข้อมูลนั้นก็หมายถึงข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับคน สัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะคะ เช่นนะคะ คะแนนสอบของนักเรียนนะคะ ชื่อนักเรียน เพศ อายุนะคะ ทีนี้นะคะ อะไรบ้างล่ะที่เป็นข้อมูล ก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับคน เช่น นักเรียนมีเพื่อนชื่อว่าอะไร และเพื่อนคนนั้นอายุเท่าไหร่นะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นของเพื่อนนักเรียนนะคะ ส่วนข้อมูลที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะ อย่างเช่น นักเรียนมีสัตว์เลี้ยงชื่อว่าอะไร เช่น สุนัขชื่อว่าเป๊ปซี่ หรือว่าดีโด หรือแมวของเราอาจจะชื่อว่าน้องเหมียว ส่วนข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งของนะคะ สิ่งของก็คือความแข็งแรงทนทานของสิ่งของนั้นๆ ว่าสิ่งของนั้นๆมีหน้าที่อะไรนะคะ อย่างเช่นเมาส์นะคะ มีหน้าที่อะไรคะ มีหน้าที่รับข้อมูล แป้นพิมพ์ก็มีหน้าที่รับข้อมูลเช่นเดียวกัน ไม่ว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งของหน้าที่ของสิ่งนั้นๆ หรืออาจจะเป็นราคาของสิ่งของนั้นๆก็ได้ค่ะ ส่วนข้อมูลที่เป็นสถานที่ก็คือเป็นชื่อของสถานที่ และสถานที่นั้นตั้งอยู่ที่ไหน อำเภออะไร จังหวัดอะไรนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานที่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของข้อมูล ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเรารู้ความหมายของข้อมูลแล้วนะคะ เราก็จะต้องมารู้เกี่ยวกับการรับรู้ของข้อมูล เราเนี่ยสามารถรับรู้ข้อมูลได้ทางไหนบ้าง ซึ่ง ข้อมูลที่เราพบเห็นในทุกๆวันเนี่ยจะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะคะ เช่นนะคะ เป็นตัวเลข เป็นข้อความ เป็นรูปภาพ เป็นเสียงต่างๆ เราสามารถรับรู้ข้อมูลได้จากสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกเลยที่เราจะรับก็คืออะไรคะ อันที่หนึ่งเลย คือการรับรู้ได้ทางตา ก็คือการมองเห็นนั่นเองนะคะ เราอาจจะมองไปบริเวณรอบๆบ้านเราเนี่ย หรือห้องเราที่เราอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รับรู้ได้จากสายตานะคะ เช่นภาพก็คือ การมองเห็นก็คือจากหนังสือนะคะ เช่นการอ่านหนังสือการ์ตูน การอ่านหนังสือข้อมูลต่างๆที่เป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่ได้จากทางสายตานะคะ ข้อมูลที่ได้จากทางโทรทัศน์นะคะ ซึ่ง ให้ข้อมูลกับเรานะคะ ได้2รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลภาพและข้อมูลเสียงนะคะ อยู่ในตัวเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ การรับรู้ข้อมูลในส่วนที่2นะคะ ส่วนที่เป็นหูนะคะ ได้จากการได้ยิน ได้ยินผ่านเข้ามาทางหู เช่นนะคะ ข้อมูลเสียงก็คือจากการฟังเพลงนะคะ เสียงพูดคือเสียงที่เราฟังมาจาก เพื่อนนะคะ เสียงรถหรือเสียงรอบตัวนะคะ ก็คือการได้ยินเสียงผ่านข้อมูลอันนั้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนที่3จะเป็นการรับรู้ทางมือนะคะ การรับรู้ทางมือนะคะ ก็ได้แก่คือการจับต้องได้รับรู้จากการสัมผัสนะคะ หรือการจับสิ่งของต่างๆ อย่างเช่นการจับเสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่าผ้านุ่มอะไรอย่างนี้ เป็นเนื้อผ้าที่นุ่มมาก หรือการจับผมรูปผมตัวเองนะคะ ผมอาจจะเหนียว เพราะไม่ได้สระหรือผมนุ่มหรือจากการสระแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรับรู้ข้อมูลทางมือนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนที่4 การรับรู้ทางจมูกนะคะ ซึ่งการรับรู้การทางจมูกเนี่ยแน่นอนนะคะ ก็คือการได้รับการดมกลิ่นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ หอมกลิ่นอาหาร การดมกลิ่นดอกไม้ การเหม็นของกลิ่นขยะ ที่เน่าเหม็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรับรู้ข้อมูลจากทางจมูกนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือการรับรู้ทางปากนะคะ การรับรู้ทางปากเนี่ยก็คือ เรารับรู้ได้จากรสชาตินะคะ โดยการอาศัยสัมผัสทางลิ้นนะคะ เช่นเผ็ดหวานขม มันทำให้เราทำไมคะ รู้สึกถึงรสชาติหรือการรับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าอร่อยนะคะ ก็จะเป็นการรับรู้ข้อมูลทางปากนะคะ ซึ่งจากที่ได้กล่าวมานี้นะคะ ก็จะเป็นการรับรู้ข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ โดยการเราจะมีการรับรู้ทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานให้1ใบนะคะ คุณครูจะแนบไฟล์ไว้ใต้ลิงก์ของคุณครูนะคะ ถ้าคนไหนที่ไม่สามารถปริ้นได้คุณครูก็ให้นักเรียนสร้างเองได้นะคะ ก็ยังไงก็ถ้าเสร็จงานแล้วส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ